ส่วนมากหมายน้ำไหลเนี่ยเราจะตกกัน ข้างๆหญ้านะครับแหวกรูตกกันข้างๆหญ้าและน้ำมันก็จะวนน้ำก็จะหมุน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 แต่ข้อดีของการตกข้างๆหญ้าคือ มันจะช่วยลดแรง ลดความแรงของน้ำได้ระดับหนึ่ง นะครับ อันนี้สำคัญนะครับมันจะช่วยลดความแรงของน้ำได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ
Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
สวัสดีนะน้องปลาครับสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะครับอยู่กับผมในช่องป๊อกป๊อก fishing นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับห้องเรียนชิงหลิวนะครับทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มนะครับผมจะลงคลิปให้เวลาก็จะประมาณหนึ่งทุ่มนะครับหรืออาจจะเร็วกว่านิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ สอนวิธีการตั้งตกนะครับไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับสำหรับหมายน้ำไหล นะครับ ก่อนมาชมคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกันด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอเคครับการตั้งตกไม้ตายตะกั่ววิ่งสำหรับหมายน้ำไหลนะครับก็คือ เป็นการตั้งตกแบบไม้ตายนะครับแค่เราใช้เป็นตะกั่ววิ่งแล้วก็เป็นหมายแค่น้ำไหลน้ำไหลเป็นน้ำไหลเอื่อยๆนะครับน้ำไหลไม่แรงนะครับถ้าเกิดน้ำไหลแรงเราก็อาจจะตั้งตกไม่ได้เลยถ้ามันแรงเกินไป นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้เนี่ย ต้องให้เหมาะสมกับงานก่อนนะครับถ้าเราจะตก หมายน้ำไหล นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหมายที่เป็นน้ำนิ่งหมายบ่อโอเคอันนั้นไม่มีปัญหานะครับแต่สำหรับหมายน้ำไหล อุปกรณ์เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปนะครับ สำหรับหมายน้ำไหลนะครับทุ่นที่ใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นทุ่น ก้านยาวนะครับเป็นทุ่นที่ดอกเรียวๆยาวๆนะครับที่มีกำลังยกสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าหมายน้ำไหลเนี่ยถ้าเราใช้ทุ่นดอกเล็ก นะครับจะทำให้ ทุ่นเราเนี่ย ไม่โผล่จากน้ำนะครับเพราะว่า กำลังยกของทุ่นไม่พอที่จะต้านแรงน้ำนะครับ ทุ่นที่จะใช้กับหมายน้ำไหลต้องเรียวยาวและมีกำลังยกสูง นะครับ ถ้าเกิดว่า ผมใช้ดอกนี้ กับดอกนี้ แน่นอนว่าดอกนี้ตกหมายน้ำไหลไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าดอกนี้เล็กมากนะครับผมเอาไว้ตก หมายน้ำนิ่งๆนะครับ ดอกเล็กๆเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหานะครับ ทุ่นเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับยิ่งน้ำลึกยิ่งต้องดอกใหญ่ นะครับ เราต้องรู้ด้วยว่าน้ำลึกหรือไม่ลึกที่เราจะตกนะครับ ต้องลองปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับยิ่งน้ำลึกยิ่งดอกใหญ่ นะครับดอกต้องใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะให้มันมีกำลังยก ยกสายให้ต้านกับน้ำนะครับทุ่นจะได้ลอยอยู่นะครับทุ่นจะได้ไม่จมนะครับไม่อย่างนั้นเราตั้งทั้งวันก็ไม่ได้นะครับถ้าเราใช้ทุ่นดอกเล็กและทุ่นที่มันไม่เหมาะสมกับงานนะครับเราก็ ตั้งตกไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับหมายน้ำไหลนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดสายหน้า ชุดสายหน้านี้ใช้ชุดเดิมเลยนะครับที่เราทำไว้แต่มีแต่นะครับตะกั่วของเราต้องหนักพอที่จะต้านแรงน้ำ นะครับ ตะกั่วของเราต้องมีความหนักนะครับสำหรับตกหมายน้ำไหลเนี่ยตะกั่วเราต้องหนักเลยนะครับเพราะว่าเราใช้เป็นตะกั่ววิ่ง เราไม่ต้องไปซีเรียสว่าปลามันจะกินระแวงหรือไม่ระแวงเพราะว่ามันเป็นตะกั่ววิ่งนะครับตะกั่วมันวิ่งได้อิสระอย่างนี้นะครับตะกั่ววิ่งได้อิสระคือขอให้มันลงไป แล้วมัน จับเหยื่อ อยู่กับพื้นให้มันต้านแรงของน้ำได้แค่นั้นพอนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะต้องตั้งให้เบา ต้องอะไรยังไงไม่ต้องนะครับขอให้ทุ่นหนักไว้เอ้ยขอให้ตะกั่วหนักไว้ก่อนนะครับตะกั่วหนักมีผลกับการตั้งทุ่นมากนะครับถ้าเกิดเราใช้ตะกั่วเบา แล้วน้ำมันแรง ตะกั่ว มันก็จะต้านแรงน้ำไม่ได้ เราลองนึกภาพตามว่า เราเกี่ยวเหยื่อลงไปนะครับเราปั้นเหยื่อลงไปแล้วเนี่ย นะครับเกี่ยวเกี่ยวเหยื่อใส่ตัวเบ็ดแล้วโยนลงไปแล้ว แล้วน้ำมันพัดเอาเหยื่อไป เอาเหยื่อเอาตะกั่วไป นะครับเนื่องจากตะกั่วมันรับแรงต้านของน้ำไม่ไหวเนี่ย มันก็จะพาทุ่นไปเรื่อยเลยทุ่นมันก็จะตั้งไม่ได้นะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ ทุ่น เรียว ยาว ใหญ่มีกำลังยกสูง นะครับแล้วก็ ตะกั่ว ตะกั่วต้องหนัก หนักสู้กับแรงน้ำได้นะครับต้องให้หนักสู้กับแรงน้ำได้นะครับเข้าใจนะครับ ส่วนวิธีการตั้งตกนะครับวิธีการตั้งตกหมายน้ำไหล เราก็ พันตะกั่วให้หนักเลยพันไปให้หนักเลย ไม่ต้องเวอร์อะไรขนาดนั้นลองกะกะดูว่าโอเคระดับนี้มันใช้ได้นะครับเอาให้หนักพอนะครับไม่ต้องพันใหญ่เกินนะครับ เราก็เสียบทุ่นโยนลงไปเลยอย่างแรกคือเราต้องหาน้ำก่อนหาระดับน้ำก่อน เสียบทุ่นโยนออกไปทอยออกไปข้างหน้าเรานะครับ ทอยลงไปเลยนะครับถ้าทุ่นจมเราก็ค่อยๆเลื่อนทุ่นขึ้นตั้งตกหมายน้ำไหลเนี่ยจะไม่ค่อยมีวิธีการอะไรมากเลยนะครับ โยนลงไป นะครับ แล้วก็ล่น stopper ขึ้นมานะครับให้ ทุ่นโผล่ นะครับ แค่นั้นเองนะครับทุ่นโผล่เป็นอันใช้ได้แล้วถ้าเกิด ทุ่นโผล่ อยากตั้งตกเท่าไหร่นะครับอันนี้ ผมจะบอกก่อนว่า หมายน้ำไหลเนี่ย เราตั้งข้อไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าหมายน้ำไหลเนี่ย บางทีน้ำมันวนน้ำมันหวนมันก็จะพัดทุ่นเราไปแต่เราขอให้ทุ่นโผล่นะครับ การตั้งทุ่นของผมเนี่ยผมจะโผล่ให้ทุ่นโผล่ประมาณนี้เลย นะครับให้ทุ่นโผล่อยู่ประมาณนี้นะครับผมผมเอาโผล่เยอะเลย นะครับอาการทุ่นมันก็จมหายอย่างเดียวนะครับสำหรับหมายน้ำไหลนะครับขอให้ตั้งทุ่นให้โผล่อย่างนี้ นะครับให้โผล่ แบบนี้เลยให้โผล่จากน้ำแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า พอเราไปเจอน้ำวน หลุมน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะดึงทุ่นเราไปนะครับเราตั้งยังไงก็ได้ขอแค่ทุ่นอย่าจมนะครับทุ่นเนี่ยอย่าจมและวิธีการตั้งหมายน้ำไหลคือตั้งแล้วถ้ามันโผล่แล้วให้ทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้สัก สองนาทีสามนาทีดูว่ามันจมไหมถ้ามันจมคือใช้ไม่ได้ นะครับ ถ้าเกิดเราทิ้งไว้แล้วเนี่ยทุ่นมันค่อยๆลงจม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 อันนั้นคือใช้ไม่ได้ นะครับเราจะต้องล่นทุ่นขึ้นไปนะครับให้มันโผล่เยอะขึ้นมาอีกแล้วเราก็ทิ้งไว้นะครับทอยแล้วทิ้งไว้จนกว่าทุ่นจะไม่จมนะครับถึงจะใช้ได้ ถ้าเกิดเราทอยไปแล้วทุ่นค่อยๆจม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 แล้วถ้าเราตกไปเลยเนี่ยบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปลากินหรือไม่กิน หรืออาจมันจะหรือมันอาจจะเป็นแค่ แรงถ่วงแรงหมุนของน้ำที่ทำให้ทุ่นจมไปแค่นั้นเอง นะครับ ถ้าจะให้ดีคือ ต้อง ตั้ง ทิ้งไว้สักนาทีหนึ่งสองนาที ให้มันโผล่อยู่นะครับมันจะเอียงมันจะยังไงก็แล้วแต่ช่างมันขอให้มันโผล่นะครับ ขอแค่ทุ่นโผล่ถ้าทุ่นโผล่เนี่ยยังไงก็ใช้ได้นะครับทิ้งไว้ให้ทุ่นโผล่ ถ้าเกิดมันค่อยๆไหลจมคือใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้นะครับ การเลือกทุ่นนะครับการเลือกทุ่นสำคัญนะครับ ดูระดับน้ำดีๆนะครับถ้าเกิด น้ำสัก เมตร เมตรกว่าๆก็ใช้ดอกใหญ่ๆ ไปเลยนะครับ เมตรถึงสองเมตรเนี่ยใช้ดอกใหญ่ๆได้เลยนะครับอันนี้มันน่าจะเป็น เบอร์สามแต่แต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกันนะครับทุ่นจะกินตะกั่วไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเจ้าที่เขาทำ นะครับเพราะฉะนั้น เลือกทุ่นให้ดีนะครับดอกเรียว ยาว มีกำลังยกสูงใช้ได้กับหมายน้ำไหล นะครับง่ายๆนะครับหมายน้ำไหลทวนกันอีกทีนึงนะครับ หมายน้ำไหลคือ เสียบทุ่นอ่ะเอาเริ่มแรกเลย พันตะกั่วให้หนัก หนักกว่าตกไม้ตายน้ำนิ่งนะครับต้องพันตะกั่วให้หนักกว่า นะครับพันไปเลยให้มันหนักเอาที่เรากะว่ามันอยู่นะครับ แล้วก็เสียบทุ่นโยนลงไปถ้าเกิดมันไหลไปตามน้ำก็เอาขึ้นมาพันใหม่นะครับเอามาพัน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 เพิ่มไป นะครับโยนลงไปพอมันไม่ไหลไปตามน้ำทุ่นจมเป็นอันใช้ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการล่น stopper ขึ้นไปล่น stopper ขึ้นไปตั้งทุ่นทอยลงไป นะครับทอยลงไปเลย ให้ทุ่นโผล่ จากน้ำประมาณนี้ทิ้งไว้สองนาทีถ้ายังโผล่อยู่เป็นอันใช้ได้ นะครับถ้าเกิดทุ่นไม่โผล่ ใช้ไม่ได้นะครับเราจะหลอนอาการไปเองว่าปลามันกินทุ่นจมแต่จริงๆแล้วไม่ครับน้ำมันพัดให้ทุ่นจม นะครับทุ่นเรายังยกตัวขึ้นไปไม่พอนะครับน้ำวนน้ำที่ส่วนมากหมายน้ำไหลเนี่ยเราจะตกกัน ข้างๆหญ้านะครับแหวกรูตกกันข้างๆหญ้าและน้ำมันก็จะวนน้ำมันก็จะหมุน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 แต่ข้อดีของการตกข้างๆหญ้าคือ มันจะช่วยลดแรง ลดความแรงของน้ำได้ระดับหนึ่ง นะครับ อันนี้สำคัญนะครับมันจะช่วยลดความแรงของน้ำได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับหมายน้ำไหลนะครับหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับไม่ยาก นะครับไม่มีขั้นตอนอะไรมากมายเลยนะครับเดี๋ยว วันอาทิตย์นี้ผมจะไปตกทะเล นะครับผมจะเอาชิงหลิวไปตกทะเล นะครับ แถวแถวเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวผม จะตั้งตกหมายน้ำไหลให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตั้งตกในทะเลเลยน้ำมันไหลอยู่แล้วเพราะว่ามันตรงนั้นมันเป็นซังที่เขาเลี้ยงหอยนะครับมันจะเป็นช่องให้น้ำผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะไปตั้งตกให้ดู นะครับผมจะไปตั้งตกอย่างที่ผมบอกเลยเนี่ย ดูดีว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับเราจะไปตกปลากดกันนะครับเป็นปลากดเป็นไอ้คุดเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับเดี๋ยวก็ ผมจะตั้งตกจริงให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ นะครับ เอาแบบเร็วที่สุดเลยนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกันด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู อี พี หน้านะครับผมไปวันอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งตกให้ นะครับตั้งตกให้ดูกันบนเรือเลยนะครับน้ำประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ